เรียบร้อยเลย นั่น นั่น
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วค่ะ วันนี้บุกมาที่บริษัทซาวมีแหงเรคคอร์ด ต้นกำเนิดอีสานพาสวบก้องห้วยไร่และก็อีกหลายศิลปินมือนี้มาดูวิชาและพลังค่ะ แล้วพี่เพิ่นก็ต้อนรับก่อนอื่นเข้าไปสวัสดีกันก่อนจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ส่วัสดีครับผม
ะ
วันนี้เอ่ยไม่แนวต้อนรับพร้อมได้พี่น้อง อันโปรโมทเนี่ยใหญ่โปรโมทเนี่ย
เออ แอปฟ้าโปรโมทอันยายเบิ่งคลิปนะนะยายเปิดไปตอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนจังสิยายก็เปิดไปพ่อนะยายเห็นแบบว่านั่นนะพ่อน่ะนะมักเป็กเหล่าขาว
ค่ะ
ย่ำกินของดีของอย่างนั้นสิเห็นบ่
บ่ได้มากดอกกินน้ำยา
บัดนี้ เออเอยก็เลยมีของมาต้อนรับเด้
ค่ะ
อันนี้เป็นสูตรที่แบบว่า เอ่อบ่มีขายหม่องใด
มีที่นี่ที่เดียว
บ่มีขายหม่องใดมีหม่องนี้ละหม่องเดียว
พี่เฮ็ดเองบ่คะ
เอ่อพี่เฮ็ดเองบ่คะเฮาเฮ็ดเองบ่
ไม่ไม่ไม่
ส่งมาจากเกาหลี
อันนี้เป็นเป็นเอ่อเราดองโสมนะคะ เป็นโสมแท้ๆมาแต่เกาหลีพุ่นละ
ค่ะ
หมูอ่ะหมูเอามาให้นะคะ
อ่า อือหือ
ก็คิดว่าสิถึกอือ
กินมา
ไม่
หือก็คิดว่าสิถึกใจแบบนั้นตะพอนจังสินะก็เลยนี่นี่ล่ะค่ะแนวตอนรับบ่มีอีหยังนะคะ
กินก่อน
กินแบบอือหือ
แม่น
ห้องเย็นวาวาบเลยค่ะ
กินโสมกินโสมเต็มมากเลย
มันมันเป็นโสมนะคะ ทุกคนเนี่ยมันเป็นโสมเด้อนี่เด้อแต่ว่ามันก็มีเหล้าอยู่น้ำแต่ว่าก็ ว่าสิรับน้องใหม่น่ะนะไหวบ่คะซ้ำนี่
ค่ะ
ไหวอยู่ดิเนาะ
ได้ค่ะได้ได้
อ้าวไหวอยู่เนาะ
โอ้ ยลูกมันยังสีมันสูอยู่แล้ว
คันบ่ไหวอย่าฝืนเด้ คันบ่ไหว
มันใจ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 
คือคุ้นๆเนาะ
ใจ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 แบบ
<laughs> เอาลองเบิ่งดมเบิ่งก่อนหอมบ่ อื
อย่าอย่ากิน
ม อืมขอส้มมอได้ไหมคะส้มมอ ขอส้มมอดองได้ไหมคะ
อะไรคือส้มมอ
เอ่อรบกวนจกส้มมอให้หน่อยนะคะ
อืมสูตรลับ
มันคือ
ต้องต้องกินส้มหมอ
อ๋อต้อง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
กิน
มันมีส้มมอนะคะ
อ๋อต้องกินน้ำกันโอ้โห
แมน ขออนุญาตเอ่อจกส้มมอนะคะ
กระปุกบอกไงจนสิเบิร์ดเอา
ค่ะพี่นาดา นี่ละแบบบ้านๆแล้วหยิบหยิบออกมาจากขวดไหมไหม <coughs> กึบต้องกึบอันนี้ก่อน
อืม อืมหอม อืมสมองก็หอม
หนึ่ง
อ่ะ ย่าสี
สอง
ใจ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 
เฮียเบิร์ดเราสู้ อืม
เอ้ย คือขมแท้ อืมคือตัวละย่าเดี๋ยวสิห่อเมื่อฝากเด้อ
อืม เออ อืม
อืม อืมเข้ากัน อันนี้หวานหวาน
นี่ละค่ะนี่ละก็คือแนวตอนนั้นแต่พรเนาะ
อืม
ถือใจบ่
ถือใจค่ะ
ขันถือใจนี่ก็คือ บ้าพ่อบ่เนาะนี่
อันนู้ขออันถุงหน่อยยี่สิบบาทเนี่ยเด้อค่ะนุ่งจะเมื่อฝากยาสี โอ้กินหอดยาเลยบานอันนี้อีหยังคะเนี่ย
อ่ะคือกันเบิดนี่แหละค่ะแมนแต่ว่าอันอันเอ่อเมื่อกี้อันนี้เป็นเหล่ามาจากเกาหลีอันนี้เป็นเหล่าเกาหลีบาดนี้เด้
อ๋อคือกันเหมือนสูตรเดียวกัน ค่ะ
อันนี้สิเป็นเหล่าดองเด้
เราดอง
อันนี้สูตรพิเศษ อันนี้มันสิเป็น
ตัวนี้สูตรเกาหลีตัวนี้สูตรสูตรไทยป่ะคะ
ใช่ค่ะ สูตรสูตรไทยอันนี้เป็นสูตรไทยนะคะเนาะมา
อืม ม โอ้ยอยากให้ยาสีสีเบิ่งแน่นอนละสิมักบ่
โอ้ยเฮียเฮียเฮียโอ้
บ่แม่นเราสิว่าคิ้ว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 บ่
อืม โอ้ยนันทพรอันนี้กินดีมาก
อืมคนละกิน
อ่าคนละกินค่ะอันนี้อันนี้เป็นดองไทยนะคะแต่ว่าก็เป็นโสมเกาหลีคือกับอันนี้เพื่อสุขภาพเนาะนันทพรเนาะ
อืม อันนี้หอมหอมหวานหวาน
เป็นแต่เอาไปฝากเป็นแต่เอาไปฝากแม่ยายสีบ่ยาบ่
กินเด้ ยาสีค่ะ
เออเป็นแต่เอาไปฝากยาบ่
อันนี้มา อุ้ยขอถุงหน่อยอันฮัดแกงอะนะ เอาอย่างละถุงอย่างละถุงอันเป็กยี่สิบหรือสิห่อมาให้ยาหนู
บอกสิ นี่เป็นให้ของฝากนะออยช่างซิดกลับไปบ้านอยู่นี่
อืม
เอาไปยังไงมันเอาขึ้นเครื่องบ่ได้
เอาคือเครื่องบ่ได้
เอาละมาเที่ยวหน้าจังเอาสั่นแล้วเก็บไปให้
<laughs>
เป็นคนไม่ค่อยกินเหล้ากินสุราบ่เป็นเด็กบ้าน
เบิดไปจักเปกแล้วเนาะค่ะผู้ย่างหมู
หอมออกดัง
หอมบ่
หอมแซ่บแซ่บคนละแบบค่ะ
กัดกินบักอันกินบักกินกินกินบักเอ่อคันคนไทยเอิ้นบักสมอ
แห้งกินอันนี้เหรอแห้งรู้สึกว่า
หวานเนาะ
น้ำ น้ำมันปากหวาน
อืม
บอแต่ว่าขวดนี่หวานอีหลี
คนใดคนนี้บ่
นี่ขวดนี่
ลองแล้วติอ้อยแสงสีลองแล้วบ่ค่ะ
ลองแล้วลองแล้วหวาน
อืม
เบิ่งกันนะลองเบิ่งนำแหน่
ตัวนี้มันตัวนี้มันหวานโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้ว
อืม
อืมได้กินก็เอาไปซื้อๆซะปิดไปซะ กินเป็นแต่แบบเอาเอื้อเอื้ออยากลองอันนี้เอื้อบ่ทันได้ลองอันนี้เด้
อืม
แต่เจ้าของเรายังบ่ชิมอยู่เนาะ
เนี่ยคือตักหน่อยเถอะตักให้หนูตักบักหลาย
นั่นละ
มันจะคล้องใส่หน่อยน้อย
เอาซ้ำดีกับพ่อนั่นน่ะพ่อเนาะ
จ้า
มันกินหลายกษัตริย์หลายมันนั่นเด้ ใช่แล้วสมอสมออยู่ไสสมอ
เบิ่งนางเอก เบิ่งเบิ่งนางเบิ่งนางเอกบ่ลำยกเหล่า
มามาแล้วสาวหมอลำมาแล้วพี่น้องมามาแล้วสาวหมอลำมาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปหวานมาเอาแนวสาวหมอลำขี้ขานไปไว้ ถ้าหาก <laughs> ทำเนียนหากเลยเด้อพี่น้อง สาวหมอลำก็บ่ได้ขี้เหล่าเด้อค่ะอันนี้เป็นคอนเทนต์ซื่อๆเนาะ
จักก่อนเนี่ยค่ะจักก่อนเนี่ย อันพ่อได้โต้ตอบกับยาสีเอาหนูสิเปิดคลิปนี่ให้ยาสีเบิ่ง
เอาก่อนได้ล่ะ
ห่วยได้ยกแก้วก้อนล่ำกะมาพญากะเดินพุ่นละเนาะ
โอ้ยระ ระดับระดับนางเอกคณะเสียงกลองกลางวันเนาะ
อืม
เสียงกลองกลางวันเสียงกลางวัน
เสียงอืม
เสียงกลางวันบ่
เสียงกลางวัน
นางเอกนางเอกนะคะนางเอกเด้อนี่ นางเอกหมอลำหมู่ไผมีการมีงานติดต่อมาได้ค่ะครบสุดครบเซตนะคะมี มีทุกอย่างอยากได้หยังบอกมาเดี๋ยวทีมงานจัดให้เลย
ค่ะค่ะบอกมาแม่นค่ะ
จอ แอล อี ดี ก็มีเวทีก็ใหญ่
คันอยากได้เด้
หางเครื่องร้อยชีวิตคือกัน
<laughs>
เอาเอาเอาขอจักก่อนก่อนจะท่านฝ่าวยก ฝากตอนไปหามันยสีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราสิล่ำโตตอบนะเออเราสิสู่ก่อนเราสิสู่ก่อนสู่พญา
บ่ เอาเงินเยอะได้บ่เงินเยอะเนาะ
เอาจัดมาเลยค่ะ
อยู่ในน้องร้องเสียงส่งลาดตามดงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก้มปลาลาให้ขึ้นมาแน่ทอนมากอดหอมแก้มอ่อนๆมากอดละหอมแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนสอนอายเคยดอมดม
สวดสว
เดี๋ยว
ด
ใส่ลมตนผู้ดังตามอ่ะใส่ลมตนผู้ดังตามกำผู้ขามบ้านไอ้นอนังเสียงเอินสั่งน้ำลมย่นเยินเยินเยอะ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 ก็เยินเยอะเยินเยินเยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอพี่ชายคือเก่าหักสองเฮาอย่าให้เพมังให้เคลื่อนมาทางสีเมืองเด้อให้เคลื่อนมาทาง สีเมืองเด้อ
สวดสวดพี่น้อง สุดยอดนี่แหละ
อ้า
นางเอกสาวสวยนี่ขนาดว่าหันได้แต่งส่งอันปองเครื่องได้นี่
ขันปงเครื่องนี่
บุ้ย
ไม่อยากสิเบ้าเลย จืด <laughs> อันปงเครื่องอะนะ มันไม่ได้ส่งเนาะมันปง
ถ้าแต่งตัวจัดเต็มนี่ลงเลยออกขึ้นออกขึ้นพี่น้อง
แมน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 ค่ะ
สำหรับ มือนี่ เอาสำนีซะก่อนเดี๋ยว
มองนี่เอาไปซ้ำนี่เนาะ
หนูจักสิไปลัก กินอยู่เรื่อยดอกเบิดขึ้นละคืนนี้
ตกลงสิได้หอมมาฝากยาสีบ่เนาะเนาะ
โอ้ย ห่อถุงละสิบบาทเมื่อฝากยาสีเดี๋ยวหนูสิเอาไปสู่กินนะแม่อย่าลืมเด้อแม่ตกสู่ก่อนแล้วเด้นี่สู่ก่อนเด้นี่
อัน <laughs>
เดี๋ยวจักหน่อย เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ยาดอง
อ่าอันนี้อันนี้ยาดอง
ยาดองโสม
อ่าอันนี้เราดองโสม
กับหมูหันมันสิเข้ากันบ่พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยให้มันสุกก่อนจังสิมาซิมค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพี่นางเอกสาวสวยพี่ทัศพรทองจันทร์ขอบคุณในห้างกบด้วยนะคะบริษัทซาวมีแหงเรคคอร์ดค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ที่นั่นเสนียวเรียบร้อยแล้วกินยาดองหลายวังหันนี่ เบิ่งนี่เบิ่งสภาพพี่น้องเบิ่งนี่ เรียบร้อยเลย นั่น นั่น เออ เอ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาเอามันไปนอนก่อนเดี๋ยวเอาหนองไปนอนครับเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยโอ้ยงานเลย โอ้ย กินกับเบื้องหน้าเบื้องหลังนี่เดียวนี่โอ้ย หามเอ้ย เออ โอ้ย โอ้ นอนแมวนี่ละ โอ้ย เอามานอนนี่ละ ว่าจะเอานอนในมุ้งนะ โคตรส่งบ่คือดอกเดี๋ยวหลานจะไปนอนต่ออยู่ ให้ล่ะพี่น้องโอ้ย